สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำสาลี่ค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ แป้งนุ่มๆน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เตรียมร่อนแป้งค่ะ ใส่แป้งสาลีตาบัวแดงลงไปค่ะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาเตรียมชามผสมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วย เอส พี นะคะ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตีด้วยความเร็วสูงนะคะ จนส่วนผสมขึ้นฟูนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ทยอยใส่ไข่ไก่ทีละฟองค่ะ จากนั้นนะคะ ตีต่ออีก สาม นาทีนะคะ ลดความเร็วต่ำสุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะแบ่งแป้งใส่สักสามรอบนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งที่เราพักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ แตะแป้งที่ทำขนมสาลี่นะคะ มาแปะๆที่ขอบพิมพ์นะคะ เพื่อจะยึดให้กระดาษไขเราไม่หลุดนะคะ กดๆนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ใส่แป้งลงไปในพิมพ์เลยค่ะ เกลี่ยหน้าขนมให้เรียบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะลดไฟให้เหลือไฟปานกลางนะคะ จากนั้นนะคะนำขนมลงไปนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมที่เรานึ่งไว้นะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้นะคะ จิ้มไปที่ขนมเลยค่ะ เช็คดูนะคะว่าขนมเราสุกหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีน้ำติดมาแบบนี้นะคะ ถือว่าสุกใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟยกออกจากเตานะคะ นำขนมนะคะ มาพักไว้ในตะแกรงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดชิ้นขนาดตามต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมสาลี่ของเรา น่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ